วันนี้ผมอยากจะมาสู่ขอ ลูกชายคุณพ่อนะครับ
ตกลงจะเอากันแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ จะเอากันแบบนี้แหละครับ ผมไม่ติด
ทำไมไม่ติด
เพราะผมมีนี่ ยาเพรพยาที่ป้องกันเชื้อ HIV ได้แม้มีเพศสัมพันธ์กับคนที่ติดเชื้อ เพียงแค่กินยาเพรพต่อเนื่อง 7 วันก่อนเข้าหอ ระหว่างนี้ตัวยาจะเตรียมพร้อมเซลล์เม็ดเลือดขาวไม่ให้เชื้อ HIV มาเกาะได้ และกินยาต่อเนื่องไปเรื่อยๆวันละ1 เม็ด เท่านี้ก็จะป้องกันการติดเชื้อได้ แต่เพื่อความชัวร์เราต้องใช้ถุงยางอนามัยควบคู่ไปด้วย เพราะงั้นยกลูกชายคุณพ่อให้ผมเถอะนะครับ
เอาถ้าคุณไม่ติด ผมก็ไม่ติด งั้น ไปเอากันเลยแล้วกัน เฮ้ย เอากันไปเลย เฮ้ย เอาไปเลยแล้วกัน
ขอบคุณครับพ่อ
ไอยาตัวเนี้ยมันซื้อที่ไหนวะ
ไม่ต้องไปซื้อ รับฟรีได้ที่ เพรพไว้ไม่ติดเชื้อ แต่อย่าลืม ยาเพรพสำหรับคนก่อนติดเชื้อเท่านั้น ส่วนผู้ที่ติดเชื้อแล้ว ควรรีบรักษาและทานยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายยังแข็งแรงและป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่คู่ของเรา อย่าลืมใช้ถุงยางอนามัยด้วยนะ